วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่สำคัญอีกครั้งนะครับที่กลุ่ม True เนี่ยจะมีโอกาสในการร่วม สร้างระบบนิเวศใหม่ ทางด้านของอุตสาหกรรม 4.0 นะครับในภาคนิคมอุตสาหกรรมของ EEC สิ่งที่เรามาทำครั้งนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือที่เราทำร่วมกับ Automation Park ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับร่วมกับ Mitsubishi นะครับร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคระยองที่เราจะตั้งศูนย์ที่นี่และเป็นศูนย์ต้นแบบแล้วก็มีการสนับสนุนจากเดป้าเรื่องเงินทุนเรื่องอะไรเข้ามาด้วยนะครับศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่เราจะพัฒนาบุคลากรระดับอาชีวะก็คือเป็นระดับที่จะลงมือปฏิบัติการจริงแหละนะครับแล้วก็จะสร้างบุคลากรทางด้าน AI ขึ้นมานะครับเพราะผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ตอนนี้ใหม่มากสำหรับประเทศไทยแต่ในอนาคตเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเทคโนโลยีแล้วเป็นองค์ความรู้หลักเลย นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราเข้ามาสนับสนุนศูนย์นี้นะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาเป็นพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะทำให้ AI เนี่ยมันทำงานได้จริงนะครับก็จะทำให้เราเกิดระบบนิเวศแล้วก็บุคลากรในประเทศไทยที่ถูกพัฒนามาแล้วก็จะตอบโจทย์การที่เราจะพัฒนาไปสู่ Industry 4.0 ของชาติแล้วก็รวมถึงพันธกิจเรื่องของ Thailand 4.0 ด้วยในอนาคต
วิทยาลัยเทคนิคระยองก็เป็นวิทยาลัยหลักนะครับที่เป็นตัวต้นของ EEC ที่อยู่ในจังหวัดระยองนะครับชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทราโดยทางวิทยาลัยของเรานะครับได้สนับสนุนเรื่องของโครงการพัฒนาบุคลากรและนักเรียนนักศึกษานะครับอย่างเสมอมาเพื่อที่จะดำเนินการพัฒนาในส่วนของ AI กับนักเรียนนักศึกษาและบุคคลที่สนใจ คือระบบ AI ของเรานะครับเป็นระบบเรื่องของโปรแกรมที่ต้อง connection นะครับต้อง connection กับอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นในระบบ 5G นะครับก็จะช่วยให้การประสานงานของโปรแกรมและอุปกรณ์ automation ต่างๆนะครับลื่นไหลไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่True นะครับให้ความสำคัญและเข้ามาช่วยเหลือในตรงนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับทำให้ระบบเสถียรมากขึ้นนะครับ แล้วสามารถนำไปให้เป็นเรื่องของสื่อการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้นครับผม